โว้
ไป
ชื่นใจ เอ้ย
เอา
โอ้
ยังนี่ไม่ให้เห็น
เออได้ไหมเย้นี่สามวันนะนี่โอ้ได้เยอะเลย
ไปม่วงนี่เนี่ย
เออนี่ใบใบม่วงม่วงโอ้โหเดี๋ยวร้อยหนึ่งร้อยหกสิบบาท
นับเลยไอ้คน
อู้
นับเลยลายโอ้ย
หนึ่งร้อยหกสิบบาทสามวันเย้
ด่ากัน
<laughs> คือว่าอะไรมีอะไรข้องใจ ฮะ
ไม่อยากจะคิดสงสาร
เห็นสาวจัน
นั่งซึม
นั่ง
เอ้ยสาจานั่งซึม
ซึมอะไรหัว หัวซึมอะไรหัวลอยอยู่กากกากกาก ซึมตรงไหนวะเนี่ย
สูนเด้อ
เดี๋ยวเขาจะจ่ายเงินแล้วเนี่ยวันนี้
ไปว่าสามสิบ
ที่เบิกไปลอยนึง
วันนี้
เออนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
ก็แล้วก็
เดี๋ยวเรามาให้ดูกระดานที่จดโอ้นี่ได้กันเยอะอยู่นะนี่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  อันเนี้ยเป็น นี่เลย แต่ละคนแต่ละคนที่ได้โอ้เยอะอยู่นะเยอะนะ นี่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  โอ้เป็นพันเนี่ยพันกว่าก็มีเนี่ยเนี่ยทำกันกี่วันเนี่ย วันหนึ่งสามร้อยหก วันนี้สามร้อยสามสิบสามสิบหกนี่นี่นี่ สองร้อยวันนี้ยังไม่ได้นับนะเนี่ยอันนี้ตั้งแต่ หนึ่งสองสามสี่วันที่แล้ววันนี้ยังไม่ได้ลงนะเนี่ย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 อ่าอันนี้เป็นบอร์ด โอ้ได้กันเยอะๆนะเนี่ยโอ้โหคนละพันกว่าทั้งนั้นเลย
ทั้งสันเรื่องด่า
เออทุกเรื่อง มีอะไรข้องใจเนี่ยเนี่ยคนนี้เก่งเนี่ยทำเก่งนะเขาเลยแหละ
ช้ากว่าเขาสิ
ไปทั่วหมดเนี่ย
ก็ไปหมดแล้วตัวเองนั่ง
เนี่ยเห็นไหมเนี่ยเขาให้ยกให้เลยเนี่ยเหลือแล้วเนี่ยเขายกให้หมดเลยเนี่ย
ช้ากว่าเขาไง
มันจะหนวกเขาเขือมันมัด
โอ้ยเนาะ ไม่สงสารหนูบ้าง
เอ้แม่
ไม่ถึงแล้วก็ถุงถุงให้เต็มไปแบบลูกเหรอ ถุงมันมัดพอดี
พี่นมได้เท่าไหร่
ไม่รู้อ่ะ
อืม จะเอามาหน้าตังนะ
ไม่เอา
อืม
ก็เก้าแถวก็ห้าก้อนได้เท่าไหร่ ไม่มองเก้าแถวที่เราก็เป็นที่ตลาด
เหมายัง
หนูไม่ต้องมาถ่ายรถสุดท้ายเขายังไม่ไปบ้าน หนูไม่เคลียร์งานเคลียร์หมอนเยอะ
อันนี้ คนนี้เนี่ยรับเยอะเพราะรับหลายอย่าง ในหลายงาน
สตรอเบอรี่
หลายหลายงานเขาหลายงาน
สตรอเบอรี่ จูนไม่เป็นหนี้กันแล้วนะ กาแฟสามสิบถูกนั้นจะนั่งคิดมากนะปลาร้อยยี่สิบ
อ๋ออ๋ออ๋อ
ถูกเมากาแฟสามสิบ
อ๋อรับตังรับตัง
ห้าสิบ
เอ๊ะกูคิดถูกแล้ว
คิดยังน่าจะรับตังนะอ๋อกำลังคิด
หกสิบ
เว้นแล้วมึงจะไปเอาตังค์ไปตรงไหน
หัก หักค่านั่นของ
กูจะฝากมึงไม่เอา
พี่พี่นมได้
พี่ก็ไปเห็นได้ยัง
ได้พันสองหกสิบ
เว้ย รถก็มี
อ่า
หักค่าหุ้นไป
อ่ะ
โอ้นี่มันต้องโดนหักค่าหุ้น
เออก็คนเก่าอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาต้องหักต้องเขามีค่าหุ้น
คนมีหุ้นนะเล่นหุ้นนะก็เงี้ย
เออ เล่นหุ้น
คนเล่นหุ้นนะ
คนรวยไง
จะมาฮักทุกงวดเนี่ย
หักทุกงวด
ทุกงวดทุก
โหเขา
ถ้ามี
ครั้ง
มีเงินฝากอยู่นะ
เนี่ย ต้องหักทุกงวดร้อยละ
เป็นเงินฝาก
อ๋อนี่เขามีเงินฝาก
สิบ
ฝากเขาไว้ลาออกก็ได้
อ่าเออ
ตอนนี้พี่นมเขา สะสมได้ตั้งสองพันห้าแล้ว
ไปจะเรียนพี่จะไปดูไง
อ๋อค่าหุ้นเขาตั้งสองพันกว่า
นี่นะพี่นม เขาค่ายกค่านี่ให้ด้วยจริงๆของพี่มันพันร้อย
ไปเอาบ้านใครกัน
พี่
กว่า
อ๋อ
ตึงบอกลูกแม่บ้านใครแล้ว
จะให้มันห้าสิบพันสองหกสิบ
บ้านในเมือง
เออ
แต่ทีนี้ลบนะคือยอดเต็มนะ
อันนี้มันสิบบาทแค่สิบมันจะเอาห้าสิบ
ลบร้อยยี่สิบเราคิดร้อยละสิบอยู่แล้วลบร้อยยี่สิบ
ห้าสิบก็จะไปนู่น
เออ
ร้อยยี่สิบเดี๋ยวค่อยจะเอาไปเข้าเขียนย่องเขียนยอดแล้วที่แล้วก็เขียนยอดให้เขาไปทางโน้น
แต่มันต้องเกี่ยว บ้านตะเนิน แล้วนี่ไม่ไหนแล้ว
เออ
เหลือพันร้อยสี่สิบ
พันร้อยสี่สิบโหจ่ายเลยอีกเหมือนกัน
ฮะ
อืมฮึ นั่น
ก็ห้าสิบพันละห้าสิบบาทพี่ฟองน่ะเมื่อก่อนก็พันละห้าสิบนี่ก็เอาร้อยหนึ่งไป
ได้เงินจริงนะเนี่ยทำก้อนเห็ดก้อนละบาท
ก่อน
แล้ว
อะ
เก้าร้อยของมัน
ได้เป็นก้อนๆเลยเนี่ย
ก็เขาว่าอะไรไม่รู้เนี่ยคุณตนม
เดี๋ยวเขาไปออกที่ไหนเขาก็ต้องไปทำงาน
อะไรเขาว่าลุงเสีย
ยิ้ม
เขาก็จ่าย
ภาษี
นะสลา
ค่าแรงนอกจากค่า
เอาทำไปก็ไม่ได้อะไรเลยจ้า
เออ
พันห้า
ว่าอย่างนี้นะเห็นเขาเล่า
หลอกก็ลงได้
หนูก็ไม่รู้ว่าเรื่องอะไรช่างเถอะ
ยิ้มไม่มีหุ้นนะมา
ตั้งจะคุยเขามี
ที่มีเอาเออ
เออ
ค่าหุ้นก็มีกูคนเดียวนี่แหละ
พี่เจ้า
ไม่ได้เดี๋ยวจ่ายก็ต่างหาก
เอ๊ะก็ยังดีได้มีเงิน
ก็ไม่
เขาอยาก
เก็บเป็น
ได้
ได้
ก้อนๆอยู่
ไม่รู้
ตังค์ไป
ว่า
ว่าไม่ได้อะไรเลยเอาแค่พี่
เออเขานี่เขาบอก
อืม
ปอกับพี่โพนั้น้
เขาไม่มีใช
เอาขึ้นมาแล้วลองไปแถมไปเอาสินะสิบบาททั้งนั้นเลยนี่แถมก็ห้า
อ่าหนึ่งพัน หนึ่งร้อยสี่สิบยอดเต็มนะ
พันหนึ่งร้อย
บาท
พัน
สี่สิบ
พันสอง
อะไร
หนูก็ห้าบาท
หกสิบ
พันสองกว่าโอ้
ก็ส่วนทำหน่อยสิ
โชว์ตังค์หน่อยดิโชว์ตังค์หน่อยดิ โชว์หน่อยดิ โอ้โห
ร้อยยี่สิบเด้อของพี่เดี๋ยวไปเขียน้ในสมุดร้อยยี่สิบ
นี่ทำก้อนเห็ดโอ นี่ทำก้อนเห็ดนะเนี่ย แหมดีใจดีใจดีใจ
พี่ต้องขยายขยายใส่แบงค์พันอย่างนี้จะ เดี๋ยวก็จะเห็นแล้วเดี๋ยวก็จะเห็นมีแบงค์ยี่สิบ
โอ้
อย่างนี้ไม่ให้เห็น
เออได้แบงค์เป็นแบงค์พันพัน
มีพี่ พี่มีพี่ตุลก็ได้แบงค์ตั้งแปดใบแล้วแปดเก้าใบแล้วแบงค์ร้อย
ไงโอ้ โหเออเรา
อันนั้นเขาได้แบงค์ร้อยเยอะไงอันนี้เขายังได้ใบเดียวเองไหม
เออ เออ อ๋อเอาแบงค์ยี่สิบจะได้หลายๆใบนะนะ
เดี๋ยวเรือเรือของพี่จาของพี่ของพี่ของพี่แมวอ่ะ
ไม่เอาเดี๋ยวหนีก่อนเนี่ยไม่เหลือแล้ว <laughs> ติดลบ
เอาก็เอาไปก่อน
ติดลบ
ค่อยว่ากัน
ตอนไหน
ไหนก็ได้
ติดลบ
ก็ได้
เออโอ้ได้ค่ะเหมือนกันง่ายมาโดนหักหมดที่แกล่ะ
ห้าบวกบวกก็เก้าสิบสองเท่ากับ้
โอ
ร้อยห้าสิบเจ็ด
อันนี้ของตัวเองโอ้ได้ร้อยห้าสิบเจ็ดบาท
ร้อยห้าสิบเจ็ดอีกอีกร้อยหกสิบอีกสามบาทก็ให้ติ๊บ
ให้ติปโอ้ให้ติปขอบคุณค่ะใจดีจังเลยสามวัน
ห้าสิบหนึ่งสองสาม
นี่ทำสามวันสามวัน เออ